ไม่มีรถเลยอะ <laughs> นี่ โอ้ยหนาวค่ะ คาดการณ์ไม่ผิดเลยว่า ขึ้นมาบนเขามันจะต้องหนาว ตรงนี้ข้างล่างมันจะเป็นลำธารนะคะเพื่อนๆโหวันนี้วิว วิวสวยมาก ตอนนี้อยู่ที่โอ้โหหกองศาเซลเซียสนะคะ นี่ค่ะ หมู่บ้านที่อยู่ในหุบเขา มีหลายๆหมู่บ้านเลยนะคะ ที่อยู่ในหุบเขา อันนี้จะเป็นทางปั่นจักรยานเนาะ นี่จะเป็นถนนทางขึ้นเขานะคะ แต่มันจะมีที่จุดพักรถนะคะ เป็นที่จอดรถตรงนี้ สำหรับคนที่จะพักรถ เพื่อจะดูวิวเมืองข้างล่างนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวสาจะขึ้นไปตรงปราสาทเก่านะคะ เป็นปราสาทเก่า มันจะมีหมู่บ้านทั้งสี่ทิศเลย นี่ค่ะเพื่อนๆ สวยไม่สวย จะมีเก้าอี้นั่งให้ชมวิวนะคะ สวยมากค่ะ โอ้ สาจะให้ดูหญ้าเพื่อนๆ <laughs> เมื่อเช้านี้หมอกลงนะคะ จะเป็นน้ำค้างอยู่เลย อากาศมันเย็นนะคะ ตอนนี้ก็หกองศาเนาะ น้ำค้างมันก็จะเกาะยอดหญ้าอย่างนี้ นี่จะให้เพื่อนๆดูเวลาหน้าหนาวเนาะ ก็จะมี ตรงนี้เขาเรียกอะไรคล้ายๆต้นสาหร่ายเนาะ ใช่ไหม เนี่ยสวยสวย แสดงให้ถึงว่าฤดูหนาวมาเยือนแล้วนะคะ วิวตรงนี้สวยมาก เพื่อนๆดู มันเริ่มเริ่มหนาวเดือนพฤศจิกา เดือนตุลาปกติอ่ะ มันจะหนาวมากนะ อุณหภูมิประมาณห้า สี่ สาม สอง องศาอะไรเงี้ย ต้นไม้บนภูเขานี่มันจะเหลืองหมดเลย แต่ปีนี้เป็นเป็นปีที่ฤดูร้อนเนี่ยมันจะยาวนาน มันทำให้ ช่วงเดือนนี้เดือนพฤศจิกามันก็ยังเขียวอยู่เนาะ ปกติมันจะเหลืองอลามหมดเลยนะ มันเพิ่งจะเริ่มหนาวเมื่อวันสองวันนี้เองอะ และขึ้นเขานะคะ จะให้ดู หมู่บ้าน หมู่บ้านถ้าเป็นช่วงหิมะตกนะคะเพื่อนๆ ถ้าเป็นช่วงหิมะตกก็ก็หนาวมากเลยอะ ถ้าอากาศมันประมาณสามองศามันก็จะเป็นแม่คะนิ้งเนาะ เพราะว่าเป็นน้ำค้าง จับยอดยอดหญ้าอย่างนี้ โอเคนะคะ เดี๋ยวสาจะขึ้นไปบนยอดเขานะคะ ต้นดอกกุหลาบ พอดอกมันร่วงแล้วมันก็จะเหลือแต่ลูกมันนะคะ เอาไปทำชาดื่มได้ โอ้ยตัวนี้มันหนาว หกองศาค่ะเพื่อนๆมือเอ็นเจี๊ยบเลย ให้ดูวิวมุมสูงนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็คือจะเป็นร้านอาหารนะคะเพื่อนๆยังไม่เปิดค่ะ น่าจะเปิดช่วงบ่ายค่ะเพื่อนๆอืมนี่นี่อันนี้ก็จะเห็นวิว สวยอยู่นะ Stefan, you good good idea here. Oh, sehr schön. Blumen. Good view เนาะ good view นี่ให้เพื่อนๆดู วิวตรงนี้จะสวยมากนะคะ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้อ๋อนี่นี่เพื่อนเห็นไหมรถไฟ รถไฟ โอ้ วิวตรงนี้สวยค่ะเพื่อนมีหมอกลงนิดๆนะคะ ให้ดูบรรยากาศภาษาเราเปลี่ยนมาตกแต่งนะคะเพื่อนนี่ค่ะนี่ อันนี้จะเป็นบันไดขึ้นไปอย่างนี้โอ้ <laughs> ทำไมฉันเสียวจังนี้จะบานนี่อ้าวอ๋อ ตรงนี้มันเป็นอย่างนี้นะ นี่ค่ะ โอ้ย เออ เสียว สาวเป็นคนที่กลัวความสูงมาก <laughs> วันนี้ นี่ค่ะจะเป็นกำแพงสมัยก่อนมันจะเป็นอย่างนี้นะ จะมองเห็นปราสาทเก่าอะ นี่ไงจะเป็นสะพานที่สาเดินมา บอกให้เดินตามมา ไม่ตามค่ะ ไม่เดินนะคะ สาชวนเข้าป่ากลัวสาจะไปหาเห็ด <laughs> นี่ค่ะอ๋อจะเป็นทางเดิน เข้าป่านะคะ จะเดินขึ้นไปเรื่อยๆมันจะเป็นป่าสนนะคะ สาก็คงจะเดินไปไม่ถึงหรอกเพราะว่าแฟนทำท่าจะกลับแล้วเนี่ย นี่ค่ะ นี่จะเป็นต้นเกาลัดเนาะ สาเชิญเอ่อชวนแฟนสาเดินป่า เนี่ยเส้นเนี้ยเขาไม่ยอมเดิน เพราะมันเป็นป่าสนไงแต่มันก็ใช้เวลาเดินไกลเหมือนกันนะ ขึ้นไปก็จะทะลุป่าสนขึ้นเขาไปทะลุเขาอีกฝั่งหนึ่งก็จะลงไปก็จะเป็นหมู่บ้านบาดมุนสเตอร์นะคะ โอ้บอกให้เดินไปเป็นเพื่อนหน่อยเพราะว่า สาจะเดินเข้าป่าเขาไม่ยอมมาด้วย โอ้ นี่สาให้ดู เส้นทางมันก็จะเดินเข้าไปเรื่อยๆข้างในมันก็จะเป็นป่าสนเนาะ สาชอบเดินป่าสนนะเพราะว่าอากาศมันสดชื่นไงมันจะมีต้นมอสเยอะเรา มีความรู้สึกว่ามัน มันชุ่มชื้นอะ ไงทำท่าจะกลับแล้วเหรอ สาถามว่าใช่เห็ดไหม เขาบอกว่าไม่ใช่สาจะเดินกลับละ อากาศมันหนาวเย็นมากเลยตอนนี้ น้ำมูกไหลแล้วน้ำมูกไหลแล้ว เป็นสะพานไม้นะคะ เราอย่าไปดูข้างล่างถ้าดูข้างล่างแล้วมันจะเสียวยังไงไม่รู้ <laughs>